ลูกสาวแห่งชาติจ้าวลู่ซือ เผยข่าวดีล่าสุดทำแฟนไทยเฮสนั่น ขึ้นแท่นลูกรักแม่จีนไปแล้วสำหรับจ้าวลู่ซือ นางเอกดาวรุ่งอนาคตไกล ที่นาทีนี้กระแสมาแรงมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดินสายออกงานอีเวนต์รัวๆ รวมถึงงานโฆษณา พรีเซนเตอร์ ผลงานการแสดงต่างเข้ามาไม่หยุด ล่าสุดจ้าวลู่ซือได้ปรากฏตัวออกงานอีเวนต์ และระหว่างการไลฟ์สดพูดคุยขายของ เธอได้พูดถึงประเทศไทย และแย้มแย้มว่ากำลังมี plan จะบินมาพักผ่อนเที่ยวที่ประเทศไทย ฉันชอบเมืองไทยมากๆ ครั้งล่าสุดที่ไปก็หลายปีแล้ว เมื่อฉันคิดถึงวันหยุด พักผ่อน อาบแดดชายหาด ต้นมะพร้าว นั่นคือเมืองไทย แถมจ้าวลู่ซือยังโชว์ความน่ารักสดใส พูดไทยชัดแจ๋วว่า สวัสดีค่ะ ลู่ซือรักเมืองไทย